ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานถือเป็นที่พึ่งพาของผู้ประกันตนและผู้ทุพพลภาพ ที่จะเข้ามารับการฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อช่วยเหลือลูกจ้างที่ประสบอุบัติเหตุจากการทำงาน ให้มีความพร้อมที่กลับคืนสู่สังคม และช่วยเหลือตนเองได้อย่างภาคภูมิใจ ซึ่งการช่วยเหลือเยียวยานั้นก็จะแบ่งเป็นด้านต่างๆ ทั้งด้านร่างกาย ด้านจิตใจ และด้านอาชีพ โดยวันนี้เราจะได้มีโอกาสพูดคุยกับนักกายภาพบำบัดประจำศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาค1จังหวัดปทุมธานี ที่จะมาให้ความรู้เรื่องการกายภาพบำบัด และอธิบายถึงเทคโนโลยี และกระบวนการของศูนย์แห่งนี้ให้เราได้ฟังกันครับ
งานกายภาพบำบัดนะครับก็มีหน้าที่ในการดูแลรักษาผู้บาดเจ็บเนื่องจากการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นโรคข้อกระดูก แล้วก็การอักเสบบริเวณต่างๆครับผมโดยใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัด แล้วก็ใช้ทักษะทางวิชาชีพกายภาพบำบัดนะครับก็เพื่อจะให้ผู้พิการหรือว่าผู้บาดเจ็บนะครับสามารถฟื้นฟูตัวเองได้เป็นอย่างดี แล้วก็สามารถกลับไปทำงาน ในงานปกติหรือว่างานใหม่ที่มีความสามารถใกล้เคียงกับคนปกติให้มากที่สุดครับผมโดยการดูแลเนี่ยก็จะมีทั้งการดัดดึง การใช้เครื่องมือทางไฟฟ้า แล้วก็ใช้พวกแสงเลเซอร์ แล้วก็การออกกำลังกาย แล้วก็การฝึกทักษะต่างๆ เพื่อจะให้สามารถใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็ทำงานได้เป็นอย่างดีครับ หลังจากที่ผู้พิการเข้ามาที่ศูนย์ฟื้นฟูครับ อันดับแรกเลยจะได้พบคณะอนุกรรมการแพทย์ แพทย์ก็จะได้รับการตรวจประเมิน แล้วก็วางแผนการฟื้นฟูว่าจะต้องมีการผ่าตัดแก้ไขหรือทำกายภาพบำบัดกิจกรรมบำบัดอะไรบ้าง คนไข้ส่วนใหญ่ที่เข้ามาตอนนี้ก็คือเป็นกลุ่มแขนขา แขนขาดเนื่องจากโดนเครื่องปั๊ม นิ้วขาดมือขาดเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าเนื่องจากว่าศูนย์ฟื้นฟูเนี่ยรับคนที่บาดเจ็บเนื่องจากการทำงาน เกิดจากเครื่องปั๊มอุบัติเหตุในโรงงาน ดังนั้นแม้จะบาดเจ็บเพียงปลายนิ้วเล็กน้อย นายจ้างอาจจะคิดว่าไม่ได้มีปัญหา แต่ว่าผู้พิการเอง เขามีอาการบาดเจ็บค้างอยู่มีอาการเจ็บเสียว พอเวลากลับไปทำงานปุ๊บ ไม่สามารถจะทำงานได้ดังเดิม เพราะว่าเมื่อมีอาการเสียวปุ๊บคน ผู้ป่วยจะไม่ยอมใช้แขนข้างนั้นทำให้ประสิทธิภาพการทำงานต่ำลง ศูนย์ฟื้นฟูก็อยู่ภายใต้การดูแลของกองทุนเงินทดแทน ซึ่งเป็นเงินที่นายจ้างส่งเข้ากองทุนเพื่อจะดูแลลูกจ้างอยู่แล้ว ดังนั้น เครื่องมือที่ศูนย์ฟื้นฟูคิดว่าสามารถใช้กับกลุ่มคนไข้ เราก็จะหามา เพื่อจะให้ระยะเวลาของการดูแลรักษาสั้นที่สุด น้อยที่สุด เพราะว่าคนไข้กลุ่มนี้จำเป็นต้องกลับไปทำงาน เพื่อจะเป็นแรงสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของครอบครัวเขา ดังนั้นศูนย์ฟื้นฟูก็เลยสั่งอุปกรณ์เครื่องมือกายภาพที่ทันสมัย อย่างตอนนี้เราก็จะมีเลเซอร์คอ3ที่ทันสมัยที่สุด เรามี เครื่อง Shock wave ครับผมแล้วก็เราก็มีเครื่อง cryo หลังจากที่เราทำการดัดดึงเสร็จแล้ว มันจะมีอาการบวมหรืออะไรตามมา โดยส่วนใหญ่เราก็จะเป็นการประคบน้ำแข็งแช่น้ำแข็ง แต่นั้นเป็นความเย็นที่น้อย แต่ถ้าได้เครื่อง cryo ที่มีประสิทธิภาพสูง มันจะทำให้อาการอักเสบมันสั้นลง แล้วก็ระยะเวลาการฟื้นตัวก็จะเร็วขึ้นสำหรับผู้บาดเจ็บเนื่องจากการทำงานนะครับ แม้ว่าบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ถ้าเรามีปัญหากับการทำงานไม่สามารถทำงานได้ดังเดิม ไม่ว่าจะเป็นภาวะร่างกายหรือจิตใจที่กลัวเครื่อง หรือว่าไม่สามารถหยิบจับได้แน่นเหมือนเดิมประสิทธิภาพการทำงานลดลง สามารถเข้ามาปรึกษาที่ศูนย์ฟื้นฟูได้ 2 ช่องทางครับผม ช่องทางแรกก็คือติดต่อมาทางที่ประกันสังคม เพื่อให้ประกันสังคมส่งตัวมาที่ศูนย์ฟื้นฟู หรือ 2 สามารถติดต่อได้โดยตรงที่ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานทุกแห่งทั่วประเทศ
กองทุนเงินทดแทนสำนักงานประกันสังคม พร้อมอยู่เคียงข้างผู้ประกันตน ดูแลดั่งญาติมิตร เพื่อให้ทุกท่านมั่นใจและมั่นคง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะเราเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ประกันตนและผู้ทุพพลภาพ ให้สามารถพึ่งพาตนเองและกลับคืนสู่สังคม เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th หรือที่ Line Official Account @SSO Thai และสายด่วน 1506 ตลอด 24 ชั่วโมง